และนี่คือเสื้ออนันต์เป็ดรุ่นที่2ครับแต่ว่าเรายังไม่มีพรีเซนเตอร์เลยนี่ เอาไป100,000เอาไปจ้างพรีเซนเตอร์หน่อยเอาเท่ๆเลยตึงๆเลย
เอาแบบตึงๆเลยฮะ
เอาแบบตึงๆเลยเอาแบบโน้นหนึ่งเลยเอาแบบเฟี้ยวๆเอาแบบเห็นปุ๊บต้องซื้อเสื้อ
จัดไป
พรุ่งนี้นะ
สบาย
เจอกัน7 โมงพรุ่งนี้
โอเค
เดี๋ยวเซ็ตให้รอเลย
นัดพรีเซนเตอร์ไว้แล้วตอนเที่ยงแต่เดี๋ยวเราต้องไปเซตฉากให้รอพรีเซนเตอร์เลยเขามืออาชีพเลยเขามีเวลาให้เราแค่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
อันนี้คือเขามืออาชีพเลยวะ 100,000ได้ชั่วโมงครึ่งเหรอ
100,000มา2 คนคนละ50,000
100,000ถ้าเป็นผมนี่คือทั้งเดือนนะ
กูต่อเขาเหลือแค่ 50,000 เออ
ต่อด้วยเหรอ มึงพรีเซนเตอร์คนนี้ดูเรื่องเยอะนะ100,000แต่แบบดูเลอะเทอะนะ
อย่าว่าพรีเซนเตอร์กู
อ๋อโอเคโอเคแล้วเนื่องจากว่าครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งที่แล้วคือครั้งที่แล้วเนี่ย
หันหน้า
หันหลังดีกว่า
หันหน้ามา หันหลังเลย
ผมจ้างออนมาแล้วมันเป็นเพื่อนกันไงเราเลยไม่ต้องแบบทำอะไรแบบเป็น professional มากแต่ครั้งนี้เนี่ยเราเอาคนนอกมาเพราะนั้นจะมาแบบไก่ๆกาๆแบบมาแบบมั่วๆซั่วไม่ได้
ใช่ ไม่ได้
ยินเข้าใจใช่ไหมมาต้องแบบของต้องพร้อมมาแล้วพี่ครับเชิญเลยครับเพื่อที่ศัตรูเราจะได้ไม่เสียชื่อ
ใช่ ถูกต้อง
เซตไฟเลย
ไปเซ็ต
มึงอะ
กูต้องเซ็ตไฟ
อยากได้อะไรบ้างอะ
ไปทุกคนตอนนี้พรีเซนเตอร์ใกล้จะถึงแล้วนะคะเป็ดเป็ดเป็ดพรีเซนเตอร์จะถึงแล้วออกมาต้อนรับหน่อย
ต้องต้อนรับเดี๋ยวอะ
เออยืนต้อนรับด้วยยืนต้อนรับด้วย
จ่ายเงิน เราจ่ายเงินเขา ตอนนี้เดี๋ยว
เอาเขาให้เกียรติมาเขาจะป้าช่วยงานเรา
เดี๋ยวเจอหน้าแล้วสักหน่อยดิ
มึงเห็นแล้วมึงต้องแบบเฮ้ย
ไอดอลเลยเหรอ
เออมึงเขาหาเวลาให้มึงได้ไงวะงาน VIP
แล้วรถไม่ล้างเลยวะ
เออไปล้างรถไปรับหน่อยเหรอบอกเลยว่า
เปิดดิ
สวัสดีค่ะขอบคุณที่สละเวลามานะคะ
แอนแฮนแอนแฮน แฮนคุณพ่อเดินลงมาเลย อะไร
เนี่ย มาแบบแพ็คกู้
อ้าว
คุณพ่อเธอโกนมาตลอดทางเลย
คุณพ่อหลับคุณพ่อทำงานมาทำงาน
นอนโกนตลอดทาง
ตึงป่ะเอ๊ะ
อ๋อเชิญเข้าห้องกันเลยครับ ลองก็ดูแลพ่อพี่หน่อย
ป๋าสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
ดีจ้ะ
พาไปนั่งก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พาไปนั่งก่อนพาไปนั่งก่อน
ถือให้พ่อถือให้ครับแน่นอนแน่นอน
แม่ไปนั่งก่อนแม่
ครับ
เอ้ยแป๊บนึง มึงเอามาคุยกู ไอ้เสื้อเรากลุ่ม target เลือดเรามา18 ถึง 25วัยรุ่น
ใส่ได้หมดเสื้อยืดใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเมื่อกี้เห็นพ่อใส่เสื้อยืดแบบปะโคตรเท่ เห็นยัง
มึงคิดเองคนเดียวหรือเปล่า
เป็นไงพรีเซนเตอร์โคตรตึง
อะไรเสื้อเราจะขายหมดเหรอวะ
หมด บอกเลยว่าตึงสุดแล้วบอกแล้วว่าหาเวลายาก
ชัวร์นะ 100,000เหรอ
วันนี้จะให้พ่อกับแม่มาเป็นพรีเซนเตอร์เสื้อ
อ๋อ
จะแปลงโฉมพ่อกับแม่ให้เป็นแบบว่าคู่รักวัยใส นี
นี่พอดีว่า
่
ลูกทำเสื้อมายังไม่มีนายแบบนางแบบก็เลยแบบเอาป๊ากับม้าอันนี้ของป๊าสีดำ
ยังไม่ได้แบบแบบ
เอามาฟ้าใส่ได้อ่ะลูก
มาม่าสีขาวใส่ได้
อ๋อมีพุงนะ
ไม่เป็นไรใส่เก็บพุงเก็บพุงไม่แพง
นี่อันนี้ใส่แบบแล้วบังคับให้ซื้อด้วยเหรอ
ไม่บังคับไม่บังคับไม่บังคับครับ ก็ระหว่างที่รอพ่อแม่แต่งตัวครับเรามานี่กันดีกว่าจัดชงจัดฉากเขารอลองเช็คแสงกลางแจ๋วไหมได้ไหม โอเคโอเคโอเคแสงดีนะโอเค
เท่หรือเปล่า
น้องออนต้องพับลงไหม
นี่แบบนี้แหละแม่
เท่ครับ
ใส่นี่เหรอคะ
โอ้ย
ออนถุงเท้ามันไม่นี่ไปเหรอ
เนี่ยแหละกำลังดี
อันนี้กำลังเหมาะเลย
อุ้ยแม่น่ารักมากอุ้ยแม่น่ารักมาก
ดู แบบดู
โอ้ย
แม่น่ารักมาก
เมื่อกี้ถามวินว่าวินเอามาขายได้ไหมวินบอกว่าได้นะพี่แต่อาจจะเปลี่ยน target เป้าหมายนิดหน่อย
ยืมเลยขอเลยได้ไหมเนี่ย
เย้เลยออน
ของน้องออน
เฮ้ย
ได้ นี่
เฮ้ย
ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ด้วยกัน
แล้วมันก็ต้องอย่างนี้
เอาได้เลย
ออนบีมหน่อย
แม่ทำเป็นแบบว่า คู่รัก
ทำแบบไหนอ่ะปกติไม่เคยอีหอกันไง
ไม่เคยอี ปกติไม่เคยอีออกกันนะ
เออต่างคนต่าง
แม่
ลองดู
ยังเท่
เอาใหม่มาเอาใหม่มาเอาท่าหันหน้าเอาแบบว่าเท่าแล้วแต่เรา
3 2 1
2
1 2
ป้าถ่ายแบบเสื้อป้าต้องเน้นเสื้อ
อ้าวทำงานให้คุ้มที่จ่ายไปหน่อย
หันคู่กัน
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ยเขาไม่ได้ถ่ายแล้ว
เอาโชว์เสื้อไง
3 2
เอ้า
เฮ้ย
เอาเสื้อนี่ไงขอให้ถ่ายเสื้อกัน
อย่าตีกันอย่าตีกัน แล้วแต่เลยท่านตามสบายเลยโอเค
คอสตรีทมีท่านั่งไหมคะมีท่านั่งไหมคะ
นั่งไม่ไหว
นั่งไม่ไหวพ่อคุณหนูไม่ดี
เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
มานั่งดีกว่า
ให้ของเขานั่งของเขานั่ง
3 2 1 3 2
ไม่ธรรมดา
ดีครับดีครับ
งานแต่งจัดงานแต่งให้พ่อแม่ปกติทะเลาะกันอันนี้พามาแบบ หวาน
สวยงาม
ป๊าหันหน้ามาทางนี้นะครับ
นี่ด้วย
หามา
นี่ป๊าป๊าหันหน้ามาหามาหน่อยเถอะเอ้ยโอ้โหหล่อเลย
2 1 3 2
ตึงจัด
ตึงตึงตึง
กลับไปนอนก่อนกันแน่วันนี้
ป๊าป๊ากอดอกนะครับกอดอก
เท่หน่อยเท่หน่อย เก๊กเก๊กหล่อเก๊กหล่อ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ช่างประจำรอประจำเท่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 
เล่นตอนเด็ก
ท่านั่งเป๊ะ
ตาลุงถ่ายได้รูปหนึ่งลุงถ่ายได้รูปหนึ่งครึ่งตัวครึ่งตัวนะโดนครึ่งตัว
ขอครึ่งตัวไม่เอาเต็มตัวเลย
3 2 1
เอาสามคนสามคนขอสามคนด้วยเป็ดอยู่ตรงกลางเป็ดอยู่ตรงกลาง
3 2 1
อย่างตึง
ตลาดใหม่โปรโมทหน่อยครับ
กำนันแมนซอย16เปิดวันที่30 เมษายน
30 เมษายน แล้วมีโปรโมชั่นสำหรับคนใส่เสื้อตัวนี้ไปเดินไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
สำหรับพ่อค้าแม่ค้าคนไหนนะครับอยากยังไม่เต็มใช่ไหม
ไม่มีที่แล้ว
อ้าว
ตอนนี้รอ
เต็มหมด
500
อ๋อเต็มแล้วเหรออ๋อเต็มแล้วครับทุกคนไม่โปรโมทแล้วครับ
คือตลาดยังไม่ได้เปิดแต่ว่าคนจองเต็มหมด
อ๋อเต็มแล้วโอเคไม่ต้องมาครับเต็มแล้วไม่แต่ติดต่อมาได้เปิดวันที่ 30 เมษายน
30 เมษายนเท่านั้น
แล้วตลาดเปิดวันไหนปะ
ตลาดนัดเปิดวันอังคารพฤหัสเสาร์
3 วัน
3 วัน
เฮ้ยเปิดเหมือนวันลงคลิปเลยอังคารพฤหัสเสาร์
เฮ้ยเออใช่
เปิดอังคารพฤหัสเสาร์
ใช่
ฉายาป๊าป๊าต้องจ้อจุนบางบอน
จอจุนบางบอนโอเค ได้ป่าวะ ได้ ได้ปะ
เฮ้ยดี
โอเคโอเค
เฮ้ยเจ๊ ลูกครอบครัว
แล้วระหว่างที่รอพ่อกับแม่กำลังเปลี่ยนเสื้อนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการสั่งซื้อเสื้อเราดีกว่าวิธีการสั่งซื้อง่ายมากเลยครับเพียงแค่ทำตามนี้ครับมีทั้งหมด3วิธีวิธีแรกเข้าไปที่หน้าช่อง Ananped และเลือกไปที่ร้านค้าวิธีที่2สามารถสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตะกร้าใต้คลิปทุกคลิปของช่อง Ananped และวิธีสุดท้ายสามารถเข้าผ่านทางเว็บไซต์ ananth.store คิดว่าขายดีไหมจะขายได้ไหม
ขนาดปรมาจารย์หลวงพ่อจุนใส่แล้วมีหรือจะขายไม่ดี เดี๋ยวก็ปลุกเสกให้นะครับนะหลวงพ่อจุนเหยียบน้ำทะเลจืดเสื้อตัวนี้เนื้อผ้า โอเค ทีแรกเดินมาก็คงเสื้อผีอะไรวะมันจะแพงหรือเปล่าเนาะพอมาใส่พอจับดู รับประกันเนื้อผ้าโอเคครับ
คิดว่าราคาเท่าไหร่
ในใจผมนะอยู่ประมาณทีแรกเขาบอกว่า500-600ผมว่าแพงชิบหายหมาที่ไหนไม่จะใส่วะ
พ่อบอกว่าตอนแรกเขาบอกราคา500-600โอ้ชิบหายแพงชิบหายเมื่อไหร่หมาที่
ไหนไม่จะใส่
ไหนจะมาใส่วะ
3 2 1
มาพิงพิงนี่นะ
3 2 1ดีครับ
เอามือทำหัวใจ
หัวใจหัวใจสลักเฮ
โอเคครับ3 2 1
ครึ่งตัวไหนลูกครึ่งตัวไหนลูกขอครึ่งตัวโอเค
3 2 1ดีครับ
เฮ้ยไม่ธรรมดาไง
วิ่งวิ่งเหรอวิ่งวิ่งโอ้
ท่าไหนก็ได้ป้าคิด
เร็วๆพ่อกูกระดูกไม่ค่อยดี
3 2 1ดีครับ
กดเลยลูก
โอเคท่าไหนวะ
ท่าไม่ต่างกันเลย หมดแล้วเนาะ
ข้างหลังหลัง
เอาข้างหลังไหมแม่
3 2 1 3 2 1
ไงเป็นไงชุดนี้ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเก็ตป่ะเห็นป่ะดูกางเกงทรงแม่ใส่อย่างน่ารักเลย เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกคนคะใครที่แบบไอ้กลัวอายุจะเยอะแบบพี่อายุ30 40 50แล้วอะไรเงี้ยไม่กล้าใส่ดูมาได้เห็นป่ะ
แม่นี้
เท่มาก
แม่อายุ56ค่ะ
แม่ยังเด็กอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวผมไป AI แม่ให้เด็กกันโอเคครับเดี๋ยวเชิญครับเลยครับแม่เอาเลยครับเฮียเสร็จแล้วครับ
เฮียไปส่องกระจก
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใส่แค่นี้
แล้วโค้กไปไหนโค้กไปไหน
เดี๋ยวเอาให้ครับเอาให้ครับ
ออนก็ดูสวยนะ
ใช่ไหมหนูบอกแล้วมาม่าชอบกางเกงไหมหนูให้
ดูสวยน่ะ
มาม่าอยากได้กางเกงไหม
แต่นี่ไว้ใส่ได้แต่ถ้าเกิดเอามาถ่ายแบบต้องหมวกแบบนี้
มาม่าดูวัยรุ่นน่าดูเลยอ่ะ
น่าแม่ชอบแล้วล่าสุดแม่ชอบแล้ว
สวย
มันเหมือนเกาหลีมาถ่ายคลิปแบบ สวัสดีครับวันนี้จะเสนอภาษาไทยวันละคำเดิมทีชื่อเพชรนะฮะ เดิมทีเขาเรียกอนันต์เพชรแต่บังเอิญไปยิงสนุกอาจารย์เลยเรียกอนันต์เป็ดอยู่ไหน
โอเคเอาเรื่องจริงมาเล่นแล้วมัน
แทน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 
ขอเชิญนี่หน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับลูก
เที่ยวหญิงเที่ยวบ่อยครับ
ฮะ
แนะนำหน่อยครับมีเที่ยวบ่อยมากเลย
เขาเรียกว่าเที่ยวหญิงมียาบำรุงหัวใจ
เลิกแล้วฟ้า ใช่เหรอวะ
ฮะอายุยืน
นี่ป้าสัมภาษณ์เด็กฝึกงานอยู่
ฮะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
พ่อพี่เองพ่อพี่เอง
สวัสดีครับ
อวยพรน้องหน่อยว่าน้องมันจะสมัครที่นี่
คุ้นๆนะเนี่ย
คุณไข่ ไม่รบกวนแล้วครับเพราะว่าเดี๋ยวป้าจะมีต้องไปดูที่ต่อใช่ไหมแม่
ดูตลาดที่ต่อใช่
ไปชุดนี้เลยเหรอพี่
เท่เลยนะ
เท่เลย
จ้าบเลย
อย่า
ชุดเนี้ย
เท่เลยนะ
ให้เปลี่ยนออกก็ได้นะลูก
ไม่ไม่เอาไปเลยแม่
เดี๋ยวพ่อพาไปเต้นรถแห่นะพี่
เอาอันเนี้ย
หมวกให้
ฮะ
ให้เหรอ
ให้เลยแม่ให้เลยแม่
โอ้ยขอบคุณคุณ
รถแห่หายตัว
ป้า
ครับ
เต้นทีหนึ่ง4 วัดเลย
ดีจ้า
แล้วก็โทรตาม
โอเคครับโอเคครับพูดไม่หยุดเลย
ครับผม
โอเคครับเชิญนะครับ
คิวหมดแล้วคิวหมดแล้ว
เอา นานๆเขามาหาลูก
เจอกันที่ถนนข้าวเหนียวนะขอนแก่น
ข้าวสารวะ
ข้าวเหนียวขอนแก่น
ข้าวเหนียวขอนแก่น
ข้าวสารกรุงเทพข้าวเหนียวของแก่นขอนแก่น
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับถนนข้าวเหนียวดังที่สุดในโลก
ปีที่แล้วแม่มานะ แม่ไปทำคลื่นแบบนี้กับเขา
โอเคครับแม่
โปรโมทให้ด้วย
เวฟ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 โอเคแม่ไม่หยุดเลย
ได้ครับได้ปะ
ได้ครับแม่ เวฟส่งด้วย
ได้ครับได้ครับ
ฝากลูกเหมือนลูกแม่ทุกคนนะ
อะไรนะฟ้าแม่บอกว่าอะไรนะ
ฝากดูแลพี่เป็ด
ฝากทุกคนเพราะว่าอยู่ในนี้แม่รักเหมือนลูกหมดทุกคนเลยเพราะว่าเราอยู่กันแบบลูกแบบไม่ได้คิดว่าเป็นพนักงานพี่เป็ดนะคิดว่าเป็นลูกเหมือนกันทุกคนเท่าเทียมกัน
ได้ครับแม่ได้ครับ ได้ครับแม่
จ้ะดูแลน้องเขาให้ดีด้วยนะลูกนะ
ได้ครับ ได้ครับได้ครับได้ครับจัดการนะครับ
เราเป็น CEO เราก็อย่าใช้อำนาจกับเด็กๆน้องทุกอย่างมีกฎระเบียบถูกต้อง
ได้ครับได้ครับได้ครับ ได้ครับได้ครับ
ครับ
จัดการครับแม่
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แต่ทำไมแม่มาเที่ยวนี่มันรกจังเลย
อ๋อเดี๋ยวจัดการคำล่าให้ครับจัดการให้ครับแม่
เหรอ
ครับผม
กวาดแค่ตอนเย็นแม่ตอนเช้ามัน
เดี๋ยวจัดการให้ครับ
อ๋อมันไม่ไหวใช่ไหม
ลงเยอะ ใช่
ใช่ครับแม่ขอบคุณครับ
มันลง
ทุกคนลองนึกภาพนะครับ นี่ขนาดผมเป็นวัย32นะ ผมยังโดนบ่นขนาดเนี้ยลองตอนเด็กๆอะแต่ว่าเข้าใจแหละครับทุกคนว่าไม่ว่า เราจะโตอายุเท่าไหร่30 40 50ในสายตาพ่อแม่เราเราก็เป็นเด็กเสมอครับทุกคนก็ฝากอุดหนุนเสื้อเลยครับเป็นเสื้อรุ่น2อันนี้รุ่น1หมดแล้วนะครับอันนี้เป็นรุ่น2ก็ทำมาค่อนข้างก็ไม่ได้น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับตอนนี้หมดไปแล้วครึ่งนึงบางไซส์ก็น่าจะหมดแล้วหรือไม่ก็เหลือตัว2ตัวครับก็ฝากด้วยละกันแล้วก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าทุกการซื้อ1ตัวเนี่ยผมจะแบ่ง50 บาทไปสมทบทุนในการสร้างโรงเรียน100แห่งในปีนี้พนนก็สำหรับวันนี้ไม่เอามาจะสแกนสลงแพลาเพราะว่าลาไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับ
<laughs>